อืมความสูงแบบนี้ใช้ได้ ใช้ได้
รัฐมนตรีคะเห็นว่าเป็นการเชิญหารือหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลนี้ไม่ทราบประเด็นอะไร
ครับคงจะเป็นประเด็นคาดว่าจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับแล้วก็อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติต่างๆคงจะขอความเห็นจาก หัวหน้าพรรคนะครับพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะมีความเห็นหรือว่าแนวทางร่วมกันอย่างไรเพื่อที่จะเดินหน้าได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ
คือเป็นการขอความเห็นก่อนเข้าครม
ในการที่จะดำเนินการแต่ละเรื่องนะครับก็ ขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติพรรคร่วมเชิญมาจะได้หารือแล้วก็ขอความเห็นจากทุกๆฝ่ายเพราะถึงเวลาจะต้องลงความเห็นหรือลงคะแนนกันนะครับก็ต้องใช้เสียงของพรรคร่วมในการที่จะ ให้ไปในโหวตไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
พรรคชาติไทยพัฒนานี่จะไปในแนวแนวทางเดียวกับรัฐบาลหมดไหมไม่ว่าจะออก
เรามีแนวทางที่ชัดเจนของพรรคชาติไทยพัฒนาอยู่นะครับ ทั้งเรื่องการ เรียกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่างๆที่เราพูดตั้งแต่ตอนเลือกตั้งนะครับและผมคิดว่าด้วยความที่เราเห็นตรงกันในทุกพรรคนะครับที่มาร่วมรัฐจึงได้เกิดเป็นรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นทุกเรื่องเราคงคิดว่าคุยกันตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลแล้วเพียงแต่ว่าในขณะนี้คงจะมาไฟน์จูนกันนะครับว่า รายละเอียดนะครับแต่ละพรรคมีความเห็นเช่นไรอย่างไรในแต่ละประเด็นนะครับ
ถึงดิจิทัลวอลเล็ตที่จะประชุมช่วงเย็นด้วยไหมคะว่า
คิดว่าคงยังไม่ได้หารือเรื่อง Digital Wallet นะครับเพราะว่าคงต้องให้ทางคณะกรรมการชุดใหญ่หารือก่อนนะครับแล้วก็คงมีการพูดคุยกันทีหลังนะครับได้จะได้มีแนวทางที่ชัดเจนก่อนเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าทางพรรคแกนนำนะครับว่าจะมีแนวทางอย่างไรนะครับ
ในส่วนของชาติไทยพัฒนาล่ะคะ ถ้าเกิดดิจิทัลวอลเล็ตต้องเดินหน้าก็คือสนับสนุนเต็มที่
ก็อยากจะฟังแนวทางของคณะกรรมการชุดใหญ่ก่อนนะครับว่ามีแนวทางจะดำเนินการหรือว่าจะตอบข้อข้อสังเกตนะครับจากองค์กรต่างๆอย่างไรนะครับจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ